นี้มีการพูดถึงกันในโลกออนไลน์เกี่ยวกับคลิปของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่มีการไปมีเพศสัมพันธ์บริเวณเจดีย์เก่าที่จังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวไว้ได้ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีบุคคลที่เป็นพลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้เพราะว่าทนไม่ได้ต่อพฤติกรรมแบบนี้ มีเพศสัมพันธ์บริเวณฐานเจดีย์เก่าเนี่ยอายุเห็นบอกว่าเกือบ100
ครับ
ปีเลยนะครับล่าสุดเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ช้างเผือกมีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว2คนคือคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยอายุ 46 ปีอยู่ที่จังหวัดลำพูนแล้วก็ผู้หญิงอายุ 42 ปีอยู่ที่จังหวัดลำปางเดี๋ยวมีบางช่วงบางตอนที่เขาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวด้วยว่าทำไปทำไมฟังเสียงหน่อยฮะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน นะเตียวมาเตียวมา
ไปไหนครับเข้าไหนเข้าไหน
ให้เราอย่างเงี้ยอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
เขาอย่างเงี้ยอย่างนี้เนี่ย
ก็เรื่องของผมไงผมอย่างเงี้ย เออ
อ๋อ
เออเออผมจะนั่งไง
อ้าวคุณปฏิภาณเขาบอกว่าก็เรื่องของผมอ่ะ
โอ้อย่างนี้เลยฮะ
เออ
เออแต่ว่าสถานที่ที่ทำเออมันไม่ใช่
อยากจะไปมีอะไรหลังเจดีย์ก็อยากจะทำอ่ะผมจะทำแล้วจะทำไมโอ้
เออ
เรื่องของผมอะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาแล้วนะครับกระทำการอนาจารต่อหน้าธารกำนันแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปคนละ 3,000 บาทก่อนตักเตือนแล้วก็ปล่อยไปล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปบริเวณจุดเกิดเหตุอีกครั้งบริเวณเจดีย์แดงนอกอยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จากการตรวจสอบบริเวณนี้ยังไม่พบกลุ่มคนที่เป็นคนเร่ร่อนอยู่บริเวณนี้นะครับไปสอบถามทางด้านของแม่ค้าที่อยู่บริเวณตรงข้ามเจดีย์บอกว่าตรงนี้ปกติเลยจะมีกลุ่มวัยรุ่นมาจับกลุ่มมั่วสุมบ่อยมากแต่ว่าเรื่องของการที่มีเพศสัมพันธ์ก็เพิ่งเคยเห็นในข่าวแต่คิดว่าคงจะมีมาหลายครั้งแล้วเหตุการณ์นี้คุณป้าบอกว่าขิดบ้านขิดเมืองก็เหมือนกับชายหญิงที่ก่อนหน้านี้ไปมีเพศสัมพันธ์บริเวณต้นยางเก่าแล้วก็เกิดพายุพัดโค่นเลยเขาบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงมาช่วยแก้ไขหน่อยเรื่องปัญหาคนเร่ร่อนแล้วก็อยากจะทำบุญเจดีย์ด้วยเพื่อล้างสิ่งอัปมงคลที่เกิดขึ้นฟังเสียงคุณป้านิดนึงครับ
แล้วคนมีเซ็กมีอย่างกันนี่มีเหรอ
มีก็
ก็มีแต่มาตลอดไง
จะมีป้าก็
อ๋อเขาตึ้งบะเกรงใจโบราณสถาน
เออเนาะป้าก็ว่านะมันบ่เก่งอกเก่งใจไปเลยอ่ะ
อืมถ้าอย่างเคสเนี่ยตำรวจมันยับได้แล้วเราโอเคก่อน
ป้าก็กลัวว่ามันจะเป็นอัน มันจะมาใหม่นะอัน
อ๋อ
พวกเลยหล่อนบางทีเขาก็มา ทะเลาะกันนะ
มันมานี่หมดเนาะมาตีกันมาอย่างมันหมดเนาะ
คือนั่นน่ะหมู่พวกเล่ร่อนนะเขาเจอเขาก็มาทะเลาะกัน
ชาวบ้านเขานี่กลัวครับอยู่ตรงข้ามเนี่ย
กลัวอยู่
นี่ครับนี่เป็นรอบที่2ที่มันมีคลิปเผยแพร่ออกมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้นยางแล้วก็พายุโค่นเลยฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแลนิดนึงนะฮะ
ครับ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.